ที่นี่นี่แหละ
แม่หมอต้องการอะไรคะ
ข้าอยากจะดูเพชรเพื่อไปเสริมสิริมงคล แก่ลูกศิษย์ข้า ที่นี่มีไหม ฮะ มีไหม
แม่หมอสนใจดูเป็นรายการไหนดีคะ
วงนี้ นี่มันเพชรแท้นี่หว่า เพชรดี น้ำก็ดี เล่นไฟวิ่งมาก วงนี้ วงนี้ ฉันเอาวงนี้ นี่มันน้ำลอยนี่หว่า ดูวงนี้
ร้านเราขายเพชรแท้น้ำดีทุกตัวค่ะ
มึงของคันแน่รำคาญมากเลย
ของที่นี่มันแรงจริงๆเว้ย ดูเส้นนี้ กูหิวน้ำ หิวน้ำ